สวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับผม มื้อนี้ก็เป็นยามมื้อแลงนะครับพี่น้อง ยามมื้อแลงวันที่ 25 ฝนรินปล่อยๆ นะครับพี่น้อง นะครับ ก็มีลมอยู่เด้ ว่าสิเอาวาล์วอีหลุ่มไปลองอยู่ครับ มื้อนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง ก็เอาสนูใบใหม่นะครับ มาให้พี่น้องฟังนะครับ เป็นใบใหม่นะครับพี่น้อง จริงๆ คันนี้เป็นคันเก่านะครับ ใบมันแตกนะครับ ใบที่อยู่นำจุฬาตัว 2 เมตร 60 นะครับพี่น้อง นะครับ แล้วใบมันแตกได้จั่งใดบุครับผม บัดนี้ก็เลยมาเปลี่ยนใบใหม่นะครับ เอาใบยาวกว่าเก่า ใบ 105 เซนนะครับนี่ นะครับ ใบเปลี่ยนจากใบ 14 เป็น 15 มิลนะครับ แล้วก็เฮ็ดเป็นหัว หัวคือหัวหวายเนี่ยครับ แต่ว่านี่เป็นหัวไม้นี่ครับพี่น้อง กล้องก็บ่โฟกัสปานใดนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนเด้อครับผม พอดีอยู่ข้างถนนนะครับ เป็นใบ 15 มิล ใบยาว 105 แล้วก็คัน 170 นะครับ ตัวนี้เป็นคันเก่านะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาฟังเสียงว่าสิเป็นจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ คันมันใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาฟังเสียงนำกันพี่น้องว่าเสียงสิออกจั่งใดนะครับ เพิ่งเฮ็ดแล้วใหม่ๆ พี่น้อง ใบใหญ่ โอ้ คันใหญ่พี่น้อง ใหญ่นะครับผม เสียงก็พอได้ฟังนะครับเนาะ ใบใหญ่มันก็ออกเสียงซ่าๆ จักหน่อยนะครับ เข้านี่อยู่ประมาณ 30 ครับผม เนี่ยครับ สภาพก็เป็นประมาณนี้ครับพี่น้อง คันเก่า แต่ว่าเปลี่ยนใบใหม่นะครับ ใบเก่ามันแตกนะครับพี่น้อง จั่งใดเดี๋ยวถ้าขึ้นวาล์วก็สิเบิ่งอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม จั่งใดคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละครับผม สวัสดีครับ